สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TOYSNOWA ครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ซึ่งของเล่นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือกันพาครับ โดยกันพาภาคนี้นะครับเป็นภาคที่ฮิตของใครหลายๆคนเลยนะครับ ก็คือกันดั้มภาค Build Fighter นะครับ ก็เป็นภาคนะครับที่นำกันพาของแต่ละภาคนะครับ มาต่อสู้กันนะครับ ก็เป็นภาคใหม่นะครับ ที่ใครๆก็ชื่นชอบนะครับ ก็โอเคครับกันพาที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับก็เป็นตัวเอกของภาคเลยนะครับ นั่นก็คือกันดั้ม Build Strike Gundam นะครับ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับกับ Master Grade Build Strike Gundam Full Package
一人じゃない、僕ら繋がってるから、明日へと生み出したくなったんだ。それぞれの夢の色つないで、この空に鮮やかな虹をかけよう。これといった取り柄もない、劣等感と歩いて自信だってない。っていうかそれで楽しいのって、君は笑って僕を追い越
Yeah.
して。
心の中で一人になるとフラッシュバックならシンクロさせてマッシュ君とならできそうさ Right now ready set go。
一人じゃないって思えた時から叶えられそうな気がしたんだ。変わらないいつもの笑顔のままで、君は僕の手掴んで、二人なら不可能なんてないさ。そう思えたのは君がいたから、僕にない強さと君が持ってない力を重ねて飛び立つよ。
そばにいるから Don't cry 君はもう一人じゃない Everything's gonna be alright。
โอเคครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ Master Grade Build Strike Gundam Full Package ครับ ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่า Master Grade ปกตินะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปของเจ้า Build Strike Gundam นะครับ Full Package นะครับ ที่เป็นเจ้าตัว Build Strike นะครับ กับ Full Package ที่เป็นปีกข้างหลังนะครับ ก็หน้าปกมีขนาดค่อนข้างสวยมากนะครับ ตัวกล่องก็จะใหญ่กว่า Master Grade ปกตินะครับ ครับ เรามาดูด้านนี้กันนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะบอกว่า เจ้าตัว Build Strike Gundam นะครับมันมีอาวุธอะไรมาให้บ้างนะครับ ในภายในกล่องนะครับว่ามียุทโธปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับเจ้า Build Strike ส่วนด้านนี้นะครับก็จะบอกว่าด้านหน้าด้านหลังของเจ้า Build Strike เนี่ยพอต่อมาแล้วนะครับจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เท่ขนาดไหนนะครับและด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านที่บอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Build Strike Gundam นะครับ Full Package รหัส GATX 105B/FP นะครับ Build Fighter Sei Iori Custom Made Mobile Suit นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Mobile Suit นะครับที่ custom ขึ้นมาโดย Sei Iori นะครับก็เป็นพระเอกของเรื่องนะครับเป็นพระเอกของภาค Gundam Build Fighter นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะต่อมาเท่ขนาดไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับและนี่ก็คือ MASTERGRADE Build Strike Gundam Full Package ครับ Build Strike Gundam Full Package นะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้คร่าวๆดังนี้นะครับซึ่งอุปกรณ์นะครับมีมาให้เยอะมากเลยครับก็อย่างแรกนะครับก็คือคู่มือนะครับคู่มือของ Build Strike Gundam Full Package นะครับหน้าจะเป็นตัวเหมือนหน้าปกเลยนะครับเป็นหน้าสีนะครับเปิดออกมานะครับก็จะเป็น หน้าบอก รูปร่างของเจ้าตัว Build Strike เป็นขาวดำนะครับแล้วก็เป็นหน้าบอกอุปกรณ์นะครับรวมถึง วิธีประกอบนะครับที่เป็นขาวดำนะครับเหมือนคู่มือทั่วไปครับหน้ากลางก็จะเป็นตัว story นะครับของเจ้า Build Strike Gundam นะครับ แล้วก็มีบอกมาให้ว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับขาวดำ จนถึงหน้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหน้าที่บอกวิธีการติด decal นะครับของเจ้า Build Strike Gundam นะครับ และด้านหลังนะครับก็เป็นท่ายืน pose ก็เป็นตัวที่ Build Strike ที่ต่อมาเสร็จแล้วนะครับยืน action เท่ๆนะครับของเจ้า Build Strike Gundam Full Package นะครับ ครับอุปกรณ์ต่อมาก็คือ decal ครับ decal ก็จะเป็น decal ธรรมดานะครับที่ให้มาครับ1แผ่นนะครับส่วน decal น้ำครับก็ผมก็ติดเรียบร้อยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ติด decal น้ำนะครับทั้งตรง ตัวยานนะครับแล้วก็ตัว Build Strike เรียบร้อยนะครับก็ตัวนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยพร้อมโชว์ครับสวยสวยงามพร้อมโชว์แน่นอนครับตัวนี้ ก็โอเคครับต่อมาครับก็คือ คนบังคับครับไม่ใช่คนขับภาคนี้นะครับจะเป็นภาคที่แบบว่าไม่ใช่คนขับนะครับแต่เป็นคนที่เอาตัวกันพาเนี่ยมาต่อสู้กันนะครับก็จะเรียกว่าเป็นคนบังคับครับตัวนี้ก็เป็นพระเอกของเรานะครับอิโอริเซอินะครับก็เป็นคนที่
Okay.
custom เจ้าหุ่น Build Strike Gundam ขึ้นมานะครับนี่ก็คือพระเอกของภาคนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นมือครับ มือที่ให้มาของเจ้าตัว Build Strike เนี่ยจะมีเยอะมากเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับก็จะเป็นมือแบนะครับ ที่สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะครับ มือที่2ก็จะเป็นมือง้างไกปืนนะครับก็จะเป็นลักษณะ นิ้วชี้ที่อยู่อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น มือจับดาบนะครับก็เป็นมือที่แบบว่ากำอาวุธนะครับจะมีลักษณะอย่างนี้ครับไว้กำเจ้าตัว ดาบเลเซอร์นะครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็น มือกำปั้นนะครับก็จะเป็นมือที่ ทำให้กันพาเราอยู่ในลักษณะกำปั้นอย่างนี้นะครับก็จะมี4มือมานะครับมาให้เปลี่ยนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น beam saber ครับ beam saber จะให้มา2แท่งนะครับก็เอาไว้ ใช้กับดาบตัวนี้ครับ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเจ้า Strike Freedom เลยนะครับ ก็เป็น จับออกมาสองข้างแล้วก็เสียบตัวนี้กลายเป็นดาบ Beam Saber สองข้างนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านเจ้าตัวหุ่นบ้างนะครับ อาวุธอย่างแรกนะครับก็คือ shield ครับ ตัว shield เนี่ยของเจ้า Beam Strike ตัว shield ของเจ้า Beam Strike Gundam นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ โดยจะมีเจ้าตัว ไรเฟิลนะครับ ติดกับปืนมาด้วยครับ เป็นอาวุธ ที่ติดมาเก็บไว้กับปืนได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เอาไว้เปลี่ยน กับตัวปืนนะครับ ซึ่งตัวปืนเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่เป็น beam gun นะครับ ที่รวมร่างแล้วครับ เป็นตัวรวมร่างเป็นปืนไรเฟิลตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ ก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ปืนไรเฟิลที่รวมร่างแล้วนะครับ ของเจ้า Build Strike Gundam นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นยาน Build Booster นะครับ ตัว Build Booster ก็ มีลักษณะเท่เหมือนกันครับ ใหญ่มากเลยครับปีก ก็จะเป็นยานนะครับที่มี ตัวปืนสองข้างนะครับ เป็นปืนเหน็บข้างเหมือนเจ้าตัว Strike Freedom นะครับ ตัวนี้ที่ออกมาจากด้านข้างของหุ่นนะครับ ตอนที่รวมร่างแล้ว ก็พอเป็นยานก็จะลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้ายาน Build Booster นะครับ ก่อนยังไม่รวมร่างนะครับ และ ต่อมาและสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัว กันก็คือเจ้าตัว Build Strike Gundam นะครับ ตอนที่ยังไม่ติด Full Package นะครับ ก็จะมีลักษณะท่าทางอย่างนี้ครับ ก็อุปกรณ์คร่าวๆ ก็จะมีมาให้ประมาณนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Action Base ครับ ตัวนี้จะมี Action Base นะครับ ซึ่งเป็น ปกติงาน Master Grade Bandai เนี่ย มันจะไม่ค่อยแถม Action Base มานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เจ๋งมากนะครับ ได้ Action Base มาด้วยครับ ถือว่าโอเค คุ้มมากเลยครับ ตัวนี้ได้ Action Base ด้วยครับ อุปกรณ์ก็เยอะครับ โอเคครับ ก็อุปกรณ์คร่าวๆของเจ้า Build Strike Gundam ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับกันดีกว่าครับว่าจุดขยับของเจ้า Build Strike Gundam มีอะไรบ้างครับ โอเคครับ ไปกันเลย
Let's go.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับคร่าวๆ แล้วก็อุปกรณ์โดยรวมของเจ้า Build Strike Gundam กันนะครับ ก็โอเคครับ อย่างแรกเรามาดูเจ้า Beam Saber ก่อนเลยนะครับ ก็เจ้าตัว Build Strike Gundam เนี่ยก็คือ จะสามารถดึงตรงนี้ออกมาได้นะครับ ด้านข้าง 2 อันนี้ครับ ชึบออกมา แล้วเราก็มาใส่กระดาษนะครับ สองด้านอย่างนี้ ชึบ เราก็จะได้ดาบเจ้า Beam Saber 2เล่มนะครับ สำหรับเจ้าตัวดาบ Beam Saber 2เล่มนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นถูกพัฒนามาจากเจ้า Strike Freedom นะครับ ทั้งตัวอาวุธอะไรเนี่ยตำแหน่งก็จะอยู่เดียวกับเจ้าตัว Strike Freedom เลยนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะชินตาแล้วครับสำหรับหุ่นของเจ้าคีระ ต่อมาครับก็คือตัว shield ครับ นี่คือตัว shield นะครับ ตัวโล่ของเจ้าตัว Build Strike นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ ปืนนะครับ ตัวหัวปืนไรเฟิลนะครับ ที่มันเหน็บมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวหัวปืนไรเฟิลเนี่ยก็จะมาใช้กับตัว Enchant Beam Rifle ตัวนี้นะครับ Beam Rifle ที่รวมร่างแล้วครับ ซึ่งตัวลูกเล่นของเจ้า Enchant Beam Rifle ตัวนี้เนี่ย เราจะสามารถ ดึงออกมาอย่างนี้ได้นะครับ ชุบ หักมาลักษณะนี้นะครับ ชุบอย่างนี้นะครับ ซึ่งภายในตัวเจ้า Enchant Beam Rifle นะครับ ก็จะมี beam gun อยู่นะครับ beam gun เนี่ยก็คือเรากดด้านหลังมาอย่างนี้นะครับ ชึบ ก็จะโผล่มีตัวปลายปืนโผล่มานะครับ ก็จะกลายเป็น beam gun นะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งพอรวมร่างนะครับ ก็จะได้เป็นเจ้าตัว Beam Rifle นะครับ ซึ่งเจ้าตัว beam gun เนี่ย เราสามารถ เอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กลายเป็นตัว Beam Rifle ได้นะครับ ซึ่งก็เท่ากับว่าตอนแรกนะครับเป็น beam gun นะครับ แล้วก็ ชุบเป็น beam rifle อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัว beam gun นะครับ ไปรวมร่างตัวนี้ครับ ชุบอย่างนี้ครับ เป็นตัว Enchant Beam Rifle นะครับ ก็เท่ากับว่ามันได้3รูปแบบ3แบบนะครับ ในตัวปืนตัวเดียวนะครับ ก็เท่มากๆเลยครับ ต่อมานะครับก็เป็น Build Booster นะครับ ตัวยาน Build Booster นะครับ ก็เป็นตัวยานนะครับที่มารวมร่างนะครับ กับเจ้าตัว Build Strike Gundam นะครับ ก็ตัวนี้ยานก็จะเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นตัวยานตัวปีก จุดขยับของยานนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับ ตัวจุดขยับของยาน ตัวปีกก็จะสามารถขยับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือขยับปีกนอกแล้วก็ตัวข้างในขยับได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถขึ้นลงได้นะครับ ตัวปีกสามารถขึ้นลงอย่างนี้ได้ รวมถึงตัวปีกก็แอนไปข้างหน้าและแอนไปข้างหลังได้นะครับ อิสระเลยนะครับ ตัวปีก ตัวยานนี่จะขยับได้ค่อนข้างอิสระเลยครับ ตัวปืนก็จะขยับมาได้อย่างนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะมีเหมือนเป็นตัวโชคนะครับ แต่ตัวโชคก็จะเป็นสีเดียวกับเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าตัวโชคเนี่ยถ้ามันทำสีเดียวเหมือนกับเจ้าบาบาทอสจะสวยมากเลยครับ เป็นสีเหมือนเป็นสีเหล็กโชคนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ได้ทำมานะครับ แต่ก็ถ้าดูดีๆก็จะเป็นลักษณะเป็นโชคอยู่นะครับ ก็ต้องขยับเบาๆนะครับ เพราะว่ามันจะหักค่อนข้างง่าย สำหรับเจ้าตัวโชคตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับที่สามารถพับเก็บได้นะครับ ของเจ้าตัวยาน ชุบอย่างนี้ครับ ก็ ประมาณนี้ครับคร่าวๆ ต่อมาครับก็คือเจ้า Build Strike Gundam นะครับ ตัวนี้ติดดีคอแล้วนะครับตัดเส้นสวยงามมากเลยครับ งดงามสักด้านเลยครับตัวนี้ ก็จุดขยับแรกนะครับ มาดูที่เท้านะครับ เท้าก็จะสามารถขยับได้ประมาณนี้นะครับ แอนซ้ายแอนขวาได้ประมาณนี้ครับ ตัวขานะครับก็จะสามารถหักขึ้นมาได้อย่างนี้ครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างขยับได้เยอะมากครับเตะไปข้างหน้าได้นะครับ ขยับได้อิสระมากนะครับ เหมือนตัว Strike Gundam นะครับ เหมือนตัว Freedom Gundam ของคีระนะครับ ก็เอวนะครับก็จะขยับได้ ประมาณนี้นะครับ เอวจะขยับได้นิดเดียวนะครับมันติด ตรงนี้หรือเปล่า มันค่อนข้างแข็งมากนะครับผมไม่กล้าขยับแรงเดี๋ยวหักเอวน่าจะบิดได้ประมาณนึงนะครับอาจจะหมุนได้ ไม่ครบนะครับหรือว่ามันแน่นมากครับผมก็ไม่กล้าบิดเหมือนกัน เหมือนมันจะติดตัวข้างๆนะครับเอว ก็ตัวแขนนะครับแขนก็จะ หักได้ประมาณนี้ครับตัวนี้นี่มีความมีจุดขยับที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ ไม่อ่อนยวบนะครับก็นี่ครับแขนจะขยับมาได้อย่างนี้นะครับหักเข้ามาอย่างนี้ครับ แขนประมาณนี้นะครับขึ้นลงได้ปกติครับ หัวไหล่ก็จะหมุนได้นะครับ หมุนได้รอบนะครับ โอเคหัวไหล่หมุนได้รอบนะครับ แต่ว่าจุดขยับมันแน่นครับผมไม่อยากหมุนเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะหลวมนะครับซึ่งตัวนี้นี่ถือปืนถืออะไรนะครับอยู่ดีมากนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยว่าจุดขยับมันดีแล้วก็หัวจะขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ หมุนก็จะติดตัว ที่มันขึ้นมาตรงไหล่ขึ้นมานิดนึงครับมันทำให้หัวมันหมุน ติดนะครับติดตรงคอก็จะหมุนได้นิดหน่อยซ้ายขวานิดหน่อยแล้วก็ขึ้นลงนะครับ ก็ไม่อยากหมุนมากครับมันจะหลวม <laughs> ก็จุดขยับคร่าวๆของเจ้าตัว Build Strike Gundam นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรวมร่างให้ดูนะครับเป็น Build Strike Gundam Full Package นะครับซึ่งตัวยานนะครับ เราก็จะสามารถเก็บล้อมันได้นะครับอย่างนี้นะครับปุ๊บซึ่งเลื่อนเจ้าตัวหัวยานมาข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็นำเจ้าตัวหัวยานเนี่ยกดลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะมีตัวแง่งนี้โผล่มานะครับพอเราเอายานกดลงไปแล้วจะมีตัวแง่งนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวปืนนะครับ เราก็ชึบเลื่อนขึ้นมาหมุนได้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเลื่อนขึ้นมาแล้วก็หมุนตัวปืนลงมา ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ชุบประมาณนี้ รู้สึกเหมือนต้องมาด้านหลังสิ โอเคลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัว จอยตัวนี้นะครับ กับตัวด้านหลังตัวนี้นะครับ มาประกอบกัน ชิง ต้องระวังจริงๆนะครับไอตัวที่เป็นโชคเนี่ย ขยับแรงนิดเดียวนี่มีเปอร์เซ็นต์หักแล้วน้ำตาไหลได้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ ก็โอเคครับพอประกอบร่างแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัว full package เท่มากเลยครับ ซึ่งอาวุธของเจ้า Strike Freedom ก็จะอย่างนี้ครับตัวปืนจะขึ้นมาข้างๆอย่างนี้ครับ พอคิดภาพนะครับประมาณอย่างนี้ครับ เหมือนหุ่นของคิระนะครับ Strike Freedom ก็จะมีปืนเหน็บข้างเท่ๆอย่างนี้ครับก็พอรวมร่างแล้วก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้ครับซึ่งตรงใต้ยานนะครับก็จะมีจอยอย่างนี้ครับซึ่งตัวจอยตรงนี้เราสามารถเอาตัว Action Base เนี่ยเข้าไปเสียบได้ ชิง อย่างนี้ครับก็จะ ตั้งได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Build Strike Gundam นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าสำหรับเจ้า Master Grade Build Strike Gundam ครับก็โดยส่วนตัวนะครับตัวนี้ เป็นตัวเอกที่สวยมากนะครับหุ่นสีเนี่ยก็จะมีสีแดงเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับมันทำให้ดูแปลกตานะครับก็แต่ก็ยังเป็นโทนของสีของหุ่นพระเอกอยู่นะครับขาวน้ำเงินแดงเหลืองเนี่ยก็เป็นสีหุ่นของโทนพระเอกนะครับก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ Master Grade ที่ให้อุปกรณ์มาเยอะมากนะครับจุดขยับก็ดีมากเลยครับก็คือตัวนี้ถ้าผมจะตินะผมแทบจะไม่มีที่ติเลยนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยแล้วก็มันสวยมากครับ อุปกรณ์ให้อะไรมาก็เยอะลูกเล่นก็เยอะครับตัวนี้ก็เป็นถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอยู่แล้วนะครับก็แนะนำครับตัวนี้น่าเก็บมากครับตัวนี้ผมแนะนำจริงๆเพราะว่าสีก็สวยจุดขยับก็ดีครับ แถมมี Action Base มาให้นะครับราคานี่ก็เป็น Master Grade ที่ไม่สูงมากนะครับน่าจะอยู่ประมาณ พันกลางๆมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด พันต้นๆถึงพันกลางๆนะครับตัวนี้ ก็โอเคครับลักษณะก็จะประมาณนี้ครับสวยมากครับตัวนี้ใครชอบนะครับแนะนำใครชอบภาคนี้นะครับแนะนำให้เก็บเลยครับตัวนี้อุปกรณ์อะไรมาให้ สวยงามครับก็ ภาคนี้นะครับก็จะมีตัวที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ครับก็คือ Sengoku Red Flame นะครับตอนนั้นก็น่าเก็บเหมือนกันครับก็คือภาคนี้ Master Grade ของภาคนี้นะครับใครชอบก็แนะนำให้เก็บถ้ามันออกมาก็เก็บทุกตัวเลยครับจากที่เห็นนะครับดูดีทุกตัวเลยครับ ก็โอเคครับก็ขอจบการรีวิวนะครับเจ้า Master Grade Build Strike Gundam นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนคราวหน้านะครับจะเป็นกันดั้มตัวไหนหรือเป็นของเล่นของสะสมที่ไหนหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel TOYSNOWA นะครับส่วนวันนี้นะครับต้องลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
一人じゃない、僕ら繋がってるから明日へと踏み出したくなったんだ。それぞれの夢の色つないで、この空に鮮やかな虹をかけよう。これといって取り柄もない。劣等感と歩いて自信だってない。っていうかそれで楽しいのって君は笑って僕を追い越
Yeah.
して。
心の中で一人になるとフラッシュバックならシンクロさせてマッシャー君とならできそうさ Right now ready set go.
一人じゃないって思えた時から叶えられそうな気がしたんだ。変わらないいつもの笑顔のままで君は僕の手掴んで、二人なら不可能なんてないさ。そう思えたのは君がいたから。僕にない強さと君が持ってない力を貸さ。一人じゃない僕ら繋がってるから明日へと生み出したくなったんだ。それぞれの夢の色つないでこの空。
お前はもう死んでいる。何？
生き残りたい、生き残りたい、まだ生きてたくなる。閉鎖の導きで今詰め合った。生き残りたい、途方に暮れてひらり枯れてゆく。本気の体見せつけるまで私眠らない。